ก็ถ้ามองในแง่ของการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับสถาปัตยกรรมที่ดีเนี่ยมันก็จะมีอัตลักษณ์มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ มีความน่าค้นหาเป็นสิ่งที่คน ทั่วๆไปอยากจะเข้าไปสัมผัสอยากจะเข้าไปเจอ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่มันสร้างมูลค่าสร้าง value ให้กับตัวอาคาร ในทุกๆครั้งของการประกวดแบบนะครับ เทคนิคพิเศษเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีอยู่กับตัวก็คือการ ทำ research ให้ดีที่สุดนะครับทำข้อมูลพื้นฐานให้แน่นแล้วคราวนี้ดีไซน์ของเราเนี่ยมันก็จะไม่ คือไม่ว่ามันจะหวือหวามันจะล้ำสมัยขนาดไหนเนี่ยถ้าเรามีการ research ที่ดีเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ความต้องการของการใช้งาน ของตัวอาคาร ที่ถูกต้องนะครับซึ่งก็จะเป็นคะแนนสำคัญที่จะทำให้ เรามีโอกาสที่จะได้รางวัลนี้ การออกแบบของสถาปนิกเนี่ยแทบจะทุกโปรเจกต์เนี่ยจะถูกออกแบบ เพื่อให้ตอบโจทย์ใดโจทย์หนึ่งอยู่แล้ว คือถ้าโจทย์มันบอกว่าจะต้องออกแบบเพื่อการพาณิชย์เนี่ยสถาปนิกทุกคนก็จะ ออกแบบเพื่อจะสะท้อน มูลค่าเชิงพาณิชย์ให้กับตัวสถาปัตยกรรมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาก็ต้องไม่ลืมพวก priority หลักๆนะครับพวก ความสะดวกในการใช้งานฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆหรือว่าการที่เราจะสามารถสถาปัตยกรรมนั้นๆจะต้องตอบโจทย์ของคนพิการคนสูงอายุ มันก็ต้องแล้วแต่โจทย์ ของกลุ่มคนที่มาใช้อาคารด้วย ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับเพราะว่าสถานีรถไฟความเร็วสูงที่เรากำลังประกวดแบบกันเนี่ย มัน เป็นสถานีแรกๆของประเทศไทยนะครับแล้วก็ เราทำยังไงถึงจะได้เห็น สิ่งที่เรากำลังมองไปข้างหน้าสถาปัตยกรรมแบบไหนที่สะท้อนถึงประเทศไทยในอนาคต ประเทศไทยที่จะต้องพัฒนาต่อไปสิ่งที่ผมคาดหวังก็แน่นอนน่าจะเป็นเรื่องของความหลากหลายนะครับไอเดียที่แบบว่า มันอาจจะเป็นสถานีที่อยู่ทางด้านทางภาคเหนือของประเทศแต่ผมก็อยากจะเห็นไอเดียของคนจากภาคส่วนอื่นของประเทศเข้ามานำเสนออาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างแต่ก็อยากจะได้ไอเดียที่มันเป็น original จริงๆอยากจะเห็น ความสามารถของคนนักออกแบบในกลุ่มอาชีพเดียวกันนะครับที่จะสามารถนำเสนอ ไอเดียเอกลักษณ์ความเป็นไทย แต่ว่ามันต้องนำไปสู่ความเป็นสากลได้ด้วย ก็อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาประกวดแบบ ออกแบบตกแต่งภายในสถานีรถไฟความเร็วสูงกันนะครับ เพราะว่า ในชีวิตของ สถาปนิกหรือว่านักออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยก็จะต้องเจอกับการประกวดแบบการแข่งขัน แล้วก็การนำเสนอผลงาน ของตัวเองแข่งกับผลงานของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น การเข้ามาประกวดแบบนี้ก็จะช่วยให้เราพัฒนาทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะเรื่องของการทำ research ข้อมูล ทักษะทางด้านการนำเสนอ concept ไอเดียแล้วก็เรื่อง implementation พวก perspective layout ต่างๆนะครับ ก็คิดว่าผลดีก็จะตกกับ คนที่เข้าประกวดทุกท่านครับ